Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher ฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะครูฝ้ายจะสอนออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับคำศัพท์พื้นฐานนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนฝึกเขียนคำศัพท์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่ 31 เลยค่ะ โอเค pronounce after me นะคะ capital capital แปลว่าเมืองหลวงค่ะ นักเรียนก็เขียนไปค่ะ C A P I T A L capital แปลว่าเมืองหลวงค่ะ คำที่ 32 ค่ะ cash cash แปลว่าเงินสดค่ะนี่ก็เขียนค่ะ C A S H cash เงินสดนะคะ คำที่ 33 ค่ะ pronounce after me catch catch แปลว่าจับค่ะ นักเรียนก็ฝึกเขียนเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะพาออกเสียงค่ะ คำที่ 34 ค่ะ celebrate celebrate แปลว่าเฉลิมฉลองค่ะ นักเรียนเขียนค่ะ คำที่ 35 cell phone cell phone แปลว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ คำที่ 36 ค่ะ century century แปลว่าศตวรรษค่ะ 37 ค่ะ ceremony ceremony แปลว่าพิธีการค่ะ คำที่ 38 ค่ะ character character แปลว่าบทบาทในละครค่ะ คำที่ 39 ค่ะ charity charity แปลว่าการทำการกุศลค่ะ และคำที่ 40 ค่ะ charming charming แปลว่ามีเสน่ห์ค่ะ นักเรียนก็เขียนนะคะคำศัพท์ให้ครบนะคะ ข้อ 31 ถึงข้อ 40 นะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะคำที่ 41 นะคะครูฝ้ายจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง 2 ข้อนะคะ อ่ะ pronounce after me chemist chemist แปลว่านักเคมีนะคะ แล้วก็เขียนค่ะ C H E M I S T chemist แปลว่านักเคมีนะคะ คำที่ 42 ค่ะ อ่ะ classify classify แปลว่าแยกประเภทค่ะนักเรียนก็เขียนค่ะ C L A S S I F E classify แปลว่าแยกประเภทนะคะ คำต่อไปนักเรียนเขียนเองนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียงกันค่ะ classmate classmate แปลว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนค่ะ คำที่ 14 ค่ะ pronounce after me collision collision แปลว่าการชนปะทะกัน คำที่ 45 ค่ะ column column แปลว่าแถวในแนวตั้งนะคะ คำที่ 46 ค่ะ combustion combustion แปลว่ากระบวนการเผาไหม้นะคะกระบวนการเผาไหม้ คำที่ 47 ค่ะ community community แปลว่าชุมชนค่ะ คำที่ 48 ค่ะ pronounce after me competitions competition แปลว่าการแข่งขันค่ะ คำที่ 49 ค่ะ complain complain แปลว่าบ่นค่ะ และคำที่ 50 ค่ะ concert concert แปลว่าคอนเสิร์ตค่ะ นักเรียนก็เขียนคำศัพท์เหมือนเดิมค่ะ เขียนให้ครบนะคะ ตั้งแต่คำที่ 41 ถึงคำที่ 50 ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูหน้าต่อไปนะคะคำที่ 51 ค่ะ pronoun จะมี confident confident แปลว่าที่มั่นใจนะคะ หรือมั่นใจตัวเองแล้วก็เขียนค่ะ C O N F I D E N T confident นะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 52 ค่ะ pronoun จะมี congratulation congratulation แปลว่าการแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็เขียนค่ะหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม่พอ congratulation ฝ้ายเขียนใหม่ เขียนให้พอดีนะคะ โอเคค่ะคำที่ 53 ถึงคำที่ 60เดี๋ยวนักเรียนก็เขียนเองนะคะ Pronoun จะมีนะคะคำที่ 53 ค่ะ consist of consist of แปลว่าประกอบด้วยคำที่ 54 ค่ะ pronoun จะมี contact contact แปลว่าการติดต่อค่ะคำที่ 55 ค่ะ pronoun จะมี coral reef coral reef แปลว่าแนวปะการังนะคะ หรือปะการังคำที่ 56 นะคะ costume costume แปลว่าเครื่องแต่งกายนะคะคำที่ 57 ค่ะ cough cough แปลว่าไอค่ะคำที่ 58 ค่ะ creative creative แปลว่าความคิดสร้างสรรค์นะคะคำที่ 59 ค่ะ crossword crosswalk crosswalk แปลว่าทางข้ามนะคะ และคำที่ 60 ค่ะ crowd crowd แปลว่าฝูงชนค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์ให้ครบนะคะ ตั้งแต่คำที่ 31 ถึง 60 นะคะ ฝึกเขียนฝึกออกเสียงคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.